มาแล้วนะคะทุกคน กางเกงยีนชายเมกาป้ายจับมือค่ะ หายไป800 ปีป้ายนี่ มาแล้ว มาพี่โจ๊ก
สิ้นสุดการลอยคอ
รอคอย เฮ้ยสวยว่ะอ้วน
ยีนชาย
ไม่ใช่เวลาถ้าเกิดผู้หญิงใส่อ่ะมันจะเป็นแบบ
ผู้หญิงใส่เป็นทรงกระบอก
ทรงบอยเนาะ
เอ้ยผู้หญิงใส่เป็นเด็กวินเทจเด็กเด็ก เนี่ย
อ้วนใส่ได้ปะเอ้ยไซส์มึงเลยเนี่ย
หุยมันติดยีนตัวในไง
สวยอ่ะ เออใหม่ข้างหลังป้ายอะไรไม่มีป้ายค่ะ
ลุสเลอร์ลุสเลอร์
ลูสเลอ ราคา 4,500 สิ
โหยถูกมาก
ราคานี้ รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนจ๋า
แต่ก็ว่าภาษีมูลค่าเออ ว้าวคอม
Welcome
ป้ายเหมือนเป็นป้ายหนังหรืออะไรสักอย่าง
32
ทรงสวยพี่โจ๊ก
งานดีงานดีทุกคนงานดีกลับมาแล้วนะคะรีวิวส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ
เฮ้ยรีวิวก็ส่งฟรี
ใช่
ใหม่ๆเลยอ่ะ
หุยสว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 ย
ใหม่เลยนะ
เบอร์2นะแต่งานค่อนข้างดีนะคะทุกคน มีแบรนด์ให้ลุ้นนะจ๊ะ
นี่ได้ประมาณ100 ตัวไม่เหรอรุ่นเนี้ย
ประมาณ100ตัวพี่จ๋า
ต้นทุนถูกโคตรเลย
ต้นทุนน่ะประมาณ45บาททุกคนแต่ใครอยากได้งานเกรด A ก็มีนะคะ
แรงเลอร์ตัวนี้
แรงเลอ
ก็ลืมไปว่าต้องคว่ำป้ายตัวให้ดูใช่ไหม
ความ ให้ดูกระเป๋าไงลูกค้าเขาแบบแนะนำมาอย่างงี้กระบอกไม่ช้างนะนี่
กระบอกสวย ลุสเลอร์ลุสเลอร์
ลุสเลอร์อีกแล้วใครรับรีวิวนะพี่ๆไม่มีค่าจัดส่งนะคะ
สีด้วยดิ
รีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าขนส่งจ่ายปลายทางเฮ้ยงานดีมากทุกคน คือเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียจะคิดให้ประมาณ 10% บวกลบเนาะ แต่ไซส์ไม่โอนะ เนี่ย ขากระบอกนะคะ ไซส์อ่ะเฉลี่ยให้ 30-38 บวกลบนะคะ แต่ดูในกล้องแบบไซส์ดีมาก
อันนี้มันแบรนด์อะไรวะ เออ ไซส์กำลังสวย ทรงสวยด้วย
มาแล้ว FC เขาหายไปไหน
สวยพี่ กระโปรงกระเป๋า ทรงเซิงสวยหมด ไม่ช้างไม่ขาช้าง
งานดีอะ อะไรวะ
โปโลป้ายหนังค่ะ
ได้เลย
โอ้ กระเป๋ากระเป๋าสวย
นี่งาน
สภาพสวย
ยังอยู่อะไรยังอยู่พี่โจ๊ก เอาเป้า จัดเลยคุณพี่ แก๊ปยีน ไซส์ดี
ทรงเด็กช่าง ใหม่ๆเลย
มึงน่าจะใส่เดฟมานะวันนี้เนาะจะได้ให้ดูส่งดูดิ ไซส์ดีนะทุกคนงานค่อนข้างดี
โอ้เนี่ย สีสวยมาก สะอาดลูกค้า ทรงเซิงสวยหมดเลย
เอาแต่เดี๋ยวมาเลือกเองได้ดิ
ตามใจอ่ะ
จัด ตามใจคนซื้อ แต่ใครรับรีวิวได้ทุกตัวรีวายค่ะ มาเร็วๆนะพี่โจ๊กมี10ลูกเอง10ลูกเท่านั้นนะ อุ้ย
เนี่ยดูดิ
งานดีเนาะ
เดฟตัวเนี้ย
เออขาเล็กอะกระบอกเล็ก
เป็นเอวกระดุม
สีสวยจังเลยอะชอบยีนสีแบบเนี้ย
ตัวนี้ก็เป็นแบบเอวกระดุมแบบนี้
งานดีเนาะ
ทรงสวย
เอองานสวยพี่ๆใช้ได้ราคานี้ใช้ได้นะคะ อันนี้ก็เหมือนแบบป้ายหนังเห็นป่ะทุกคน ต้องถอยออก ใครรับรีวิวได้ทุกตัวนะคะฟรีค่าจัดส่งนะคะพี่ๆกางเกงยีนชายเมกานะคะเบอร์2ใครรับลูกนี้ฟรีค่าจัดส่งกระสอบใหม่ค่าส่งจ่ายปลายทางนะคะ โอนาวีค่ะป้ายยังห้อยอยู่เลยพี่จ๋า
สภาพดีนะเนี่ย สภาพคือยังดีป้ายยังอยู่
หลายตัวเนาะ
ครบดูดิ กระโปรงกระเป๋านะคะ ตะคงตะเข็บเป้าเป้า นี่เป็นเบอร์2นะ แต่สภาพแบบ
ใช้ได้เลยเนาะ
ดีเลย เอาไหนว่าต้องไปเอาของไหมอ่ะ
เออลืมบอกไอ้เบนซ์เลย Forever ค่ะ พรุ่งนี้ก็ได้ ตัวนี้ดีโพส
ลุสเลอร์สีดำ
LL Bean เนี่ยเดี๋ยวชอบยีนสีแบบเนี้ยพี่ๆ แบบดูมีเสน่ห์เนาะ
เนี่ยโอ้ สีสวย
ไม่พี่ แยกแบรนด์ยัง ใครรับพิมพ์มาเลยนะคุณพี่
แก๊ป ดูพี่เอดิพี่เอยืนหัวเราะอยู่อ่ะแบบว่า
ป้ายอะป้ายวาง
เนี่ยดูสี
อุ้ยสีดีสีดี
ผ้าดีมาก
บอกเลย
ทรง คือทรงแบบ
แก๊ปนี่แก๊ป
ทรงสวยเลยอ่ะ
ไม่สวยได้ไงคะแกร็บจะแกร็บ ป้ายหนังทุกคนลัคกี้แบรนด์ป้ายหนัง สีดีมากเลยอะ เอวกระดุม ใครจะเลือกกระสอบนี้มาเปิด ราคา 4,500 ค่ะพี่คำนึงถ้ารับลูกนี้นี่ได้ทุกตัวส่งฟรีไม่มีค่าจัดส่งนะคะกระสอบรีวิว งานดีงานดี
ป้ายเขาอ่ะแบบสวยมาก
วินเทจ ป้ายวินเทจเลยตัวนี้
ทรงสวย
ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้ทุกตัวนะคะไม่มีค่าจัดส่งแต่ใครรับกระสอบใหม่ไปเปิดเองลูกค้าจ่ายค่าขนส่งปลายทางได้เลยค่ะ
พี่ สวยปะ
งานดีสีดีพี่ใครเลือกกระสอบนี้มาเปิดใครเลือกกระสอบนี้มาเปิดพี่โจ๊กถาม ใครวะ
ไม่ได้เลือกมันอยู่บนสุด
มันอยู่บนสุดหยิบง่ายสุดก็เลยเอามาเปิด
หนักขนาดนี้ใครจะไปมัวเลือกอยู่
เลือกก็น่าจะหลังหักอะพี่แก๊ปอีกแล้วจะแก๊ป3ตัวแล้วนะลูกนี้นะ
โอ้ย 80 โลป่ะหรือ70 โลนะ
70น่าจะ70โลได้อะ
<laughs> ยกไม่ไหวแล้วพี่โจ๊กเอ้ยเมื่อเช้าลงของ
บอกเลยมา10ลูกนะคะแล้วตอนนี้คือตลาดอะกางเกงยีนสภาพดีๆค่อนข้างหายากนะคะ
โอ้ดูดิ
ยีนหายากจริงๆพ่อค้าแม่ค้าที่ขายยีนเป็นประจำเป็นแบบขายยีนอย่างเดียวอะรู้อยู่แล้วว่าช่วงนี้ยีนดีๆหายากนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าจ๋าอย่ามัวรอช้านะคะจัดได้จัดเลยรอบนี้แค่ได้มา10ลูกเองนะคะหูยสวยอะอ้วนทาบดิ
โอ้ใหม่มาก อีกแล้วเหรอ
เนี่ยดูดิพี่ ทรงดีมากเราไลฟ์ผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะลูกค้าจ๋า
ทรงสวยนะเนี่ย
ทรงสวยทรงดีพี่ไม่ขาช้างนะคะ ริมแดงด้วยพี่โจ๊กบอกอันไหนว่าริมแดง
ไม่รู้จักหรอกดูให้เป็น
โอ้ยตัวนี้อ้วนหยิบมาริมแดงมีกระดุม
ริมส้มเปล่าริมส้ม
นี่ไงนี่
<laughs> ริมแดง
นี่ริมแดงจริงด้วยดูปลายขาดิริมแดงปะปลายขา
ดูให้เป็น
โอ้ Made in Canada ด้วยจ้า ตัวนี้เดี๋ยว
เหรอเนี่ยไง
นี่ไง นี่ไง ริมแดง
ดูไม่เป็นไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ Made in Canada ด้วยเออราคา 4,500 ค่ะ ใครจะรับกระสอบนี้ได้ทุกตัวนะคะพี่จ๋า
บอกก่อนว่า
บอกก่อนมา 10 ลูก
คุ้มคุ้ม
คุ้ม ราคานี้คุ้มมากแล้วตอนนี้กางเกงยีนหายากนะคะ ในท้องตลาดหายากจริงๆ พี่จ๋า
นี่ก็หากันมาปีหนึ่งแล้วเนี่ย <laughs>
800 ปีแล้วเนี่ย 800 ปีแล้วเนี่ย
ดูดิมันสวยนะทรงมันแบบ
งานดีรอบนี้งานมาดีมากทุกคนจ๋า อย่ารอช้านะคะ ใครบอกเลย รีบได้รีบตาเร็วมาก พี่โจบอกตาเร็วมาก แก๊ปอีกแล้วแก๊ป4ตัวละ
แก๊ป คือมันถูกอะพี่ต้นทุนพี่แบบตีไว้ที่50 บาทอะพี่ก็ขายอะพี่ก็ขายแบบพี่ขายตัวละ100นี่ก็คือกำไรครึ่งต่อครึ่งแล้วอะ
45
ต้นทุนมันถูกนะ
เดี๋ยวนับก่อนนะเนี่ย แล้วทรงดีนะ ทรงดีใครรับรีวิวรีบเลยอะไรอ่ะพี่โจ๊ก ริมแดงเมื่อกี้800 บาทป๊าดโธ่เห็นไหมคนตาถึงก็จะเป็นอย่างเงี้ย
พี่โจ๊กอะเขาขายนะ กระสอบหนึ่งอะเขาได้กำไรหลายหมื่นนะพี่เขาขายเป็น
มึงก็ไปพูดร้านสามมันเบอร์ยีนอย่างนั้น
จริง เนี่ย CK ป้ายหนังนะคะ คืออยากจะบอกว่าคือต้นทุนถูกแบบนี้พี่ก็ไปกันง่ายนะคะมันไปได้ง่ายนะ ใครอย่างว่าขายไม่เป็นขายไม่เป็นนะไปขายตัวละ100อ่ะพี่ยังกำไรเลย เนี่ยงานสวยๆผ้าสะอาดสะอาดนะคะ โอนาวีไซส์ก็แบบกำลังดีเลยพี่ไซส์กำลังหล่อเลยนะคะไซส์กำลังหล่อ โอ้ยดูดิดูกระเป๋าดิเห็นปะ หล่อๆนะคะแล้วก็ตัวนี้สะกิดขาดมานิดนึงด้วย เอาไปรีดนิดเดียวพอ รีดแล้วแบบขายได้เลย อ้าวทรงกระเป๋าเด็กช่างมาอีกแล้ว คือสียังสดอยู่เลยพี่สังเกตนะคะเป็นเบอร์2แต่สียังสดอยู่นะคะ ผ้ายังสะอาดอยู่นะคะ โอนาวีสีดำ สวยๆเลยป้ายสวยเลย
งานดีสีดีเนาะผ้าพี่พูดถึงเนื้อผ้าก่อนเนื้อผ้าเขาแบบยังดีอะผ้ายังแข็งๆอยู่เลยนะบางตัวนะ
ผ้าดีแน่นอน CK อีกแล้วตัวนี้ CK ก็ตัวหนึ่งก็หลักพันอยู่นะมือหนึ่งนะ
พี่ดูสีดีนะคะ มีน่าจะ 4,500 แบบนี้ไม่ใครเอาหรอครับ
<laughs> ก็มันหายไปนานไงลูกค้า
ใช่ใช่คือเมื่อก่อนลูกค้าติดมากนะคะพี่
ลูกค้าถามจนแบบ จนเลิกถามแล้วอ่ะ
ขายเลิกขายละ
รีวายลูกค้าถามจนแบบเนี่ยเพิ่งจะได้ของมาเนี่ยแหละพี่โจ๊ก
10 ลูก
ได้มาแค่10ลูกเนี่ยแย่งชิงมานะเนี่ย
เมื่อก่อนลงปุ๊บหมดปั๊บ 4,500 บาทค่ะพี่สุพรรณีจ๋าใครรับกระสอบรีวิวนะคะได้ทุกตัวไม่มีค่าจัดส่งได้ทุกตัวที่เห็นในไลฟ์เลยนะคะ พี่ดูดิ เนื้อผ้าเขายังแบบดีอยู่เลยอะ3ครับอะไรอะพี่โจ๊ก
3ลูก 3ลูกเหรอเอา3ลูกใช่ไหมได้
3 ลูกใช่ป่ะ
ล็อกให้ก่อน
เพราะว่ามาแค่10นะถ้าจองไว้3จะได้เก็บไว้ให้3ลูกนะพี่โจ๊กนะ ได้มา10ลูกเองนะ พี่นับก่อนนะ สีแบบ สีคือดีมากเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวไปเลือกเอง3ลูกโอเครู้เรื่อง บอกแล้วใครที่เล่นยีนอยู่อ่ะต้องรีบเลย
ดำยีนดำยีนดำ จะบอกว่ามันสะอาดดีอะลูกค้าค่อนข้างสะอาดจริงๆนะคะ
คือขาเขาดีนะคะเนื้อผ้าเขาแบบประมาณ100ตัวค่ะคุณพี่ตกตัวละประมาณ45 บาทนะ อุ้ยดูดิขา หายากแน่นอนหายาก เอาไปขายเล80 บาท
โอ
ได้ 80 100พี่โจ๊กขายทีกำไรเป็นหมื่นลูกหนึ่ง
้
ร้านอะไรนะ
หยอกหยอก เนี่ยสีสวยอะ
เอาไปขาย80 100ทั้งร้านได้หมดเลยนะ แล้วแต่ความสามารถเนาะใครแบบ อยากทำรอบเร็วๆก็ขายราคาถูกหน่อยนะพี่เพราะว่ากำไรมันเกือบเท่าตัวอยู่แล้วนะคะ
แล้วแต่ความ ไอ้เบนทำไมมึงพูดอย่างนั้นน่ะ เออ อะไรอ่ะ เขาอยู่เนี่ย น่ะ หลบเร็ว หลบ
เฮ้ยงานดีคุณพี่จ๋า
นี่อเลสอง
หัวมึงนี่
อเล
ได้หัวผ้า5 ถึง 10 ตัวพอใช่หรือเปล่าโธ่อย่างพี่โจ๊กอะนะ ขายที
ปากมันเป็นอย่างเงี้ย เอ้า ไม่มันพูดนะตายแล้วมั้ง เขาได้ยินนะ โอ้ย
แก๊ปค่ะตัวนี้เป็นเหมือน slim fit พี่เอวประมาณ30นะคะอุ้ย สวยจังเลยอ่ะให้ดูด้านหลังก่อนนะ
เออ
ปะเป็นขาเดฟเลยตัวนี้ แก๊ปอีกแล้วคือแก๊ปกี่ตัววะ5-6
เนี่ย
ตัวแล้วเนาะ
ไซส์แบบไม่ใหญ่
ไซส์ดีไซส์ดีไซส์ไม่แบบ โอเวอร์จนเกินไปนะคะไซส์เฉลี่ย30เอา28ก็มีแล้วแต่คิดให้30ถึง38บวกลบแล้วกันเนาะคุณพี่เนาะ
เนี่ย
งานเมกาไซส์ประมาณนี้แต่บอกเลยคุ้มค่ากางเกงยีนหายากจริงๆพี่จ๋า รีบได้รีบจัดได้จัดเลยนะคะ เนี่ยดูดิ เอาไปไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยขายได้เลยเนี่ย นะรีวาย
ดูทรงดูงานกระเป๋านะคะดูแบบดูดีหมดเลยอะเนาะดูแพงอะ
งานดีงานดีบอกเลยงานดี
อันนี้เครือรีวายเครือรีวาย เนี่ย
ผ้าดีผ้าดีทุกคน
ดีหมดเลยเออ
เล่นได้อะไม่ขาดทุนกำไรแน่นอนทุกคนจ๋าลีค่ะ ขาดีมากเลยเนี่ย
โอ้ ตัวนี้เท่ค่ะ เป็นคาโก้ ยีนแต่เป็นกระเป๋าข้าง
อันนี้เซ็ตใหม่ยังพี่ วางป้ายเลย พี่ดูกระเป๋า เวลาไลฟ์จะให้ดูกระเป๋านะคะทุกคน
เนี่ยอันนี้ก็ไซส์แบบไซส์เล็กประมาณ28อันนี้ก็ของ Rustler นะคะ ผ้ามันแข็งดีนะ หนาดี ใส่แล้วมันทนดีนะคะ พี่ดู CK ตัวนี้ดิ CK นะคะ สีแบบโอ้โห เข้มมาก
คิดว่าได้หัวผ้าหลายตัวนะ ของที่ร้านพี่ขายถึงสิ้นปียังไม่หมดเลย แต่เอาอีก <laughs> เห็นนะ
คนมันรวยอะทำไงอะ
ทองใหญ่ขึ้นทุกปี เอ้ย ทุกรอบที่มาเลยอ่ะ
ตีอยู่วันไหนก่อน
อุ้ยดูตัวนี้ก็ขาเดฟทุกคน
เดี๋ยวจะป้นอยู่วันไหน เนี่ยเดฟมั่งกระบอกมั่ง
ผ้าดีผ้าแบบแข็งเลยพี่ดูกระป๋องกระเป๋าดิ
ริมแดงปะน่ะ
ใช่สองตัวแล้ว
เนวาดา เนวาดา โอ้ยกระเป๋า
ผ้าดีมากอยากให้ทุกคนแบบสัมผัสเนื้อผ้าอยากให้เห็นเหมือนที่เราเห็นนะคะ
ใหม่
ตัวนี้จ้า Made in Canada อีกแล้ว ริมแดง
ตัวเหมือนกันกับตัวเมื่อกี้นะ
ใช่เหมือนกันเลยอ่ะ แล้วก็เป็นเอวกระดุมอ่ะ
ริมแดงริมแดง
ใช่ป้ายหนังด้วยนะคะ เมื่อกี้เห็นตรงขาใช่ปะ เนี่ยจริงๆด้วยเห็นปะ ริมแดง
ได้สองตัว
ตัวเนี้ย800 2ตัวเท่าไหร่แล้ว 1,600
พี่โจ๊กบอกมา
เสียง
ข้อมูลจาก เสี่ยโจ๊กสามัญชน
สามัญชนยีน แคปหน้าจอเลยค่ะ 4,500 บาทเท่านั้นนะคะพี่จ๋า เป็นกางเกงยีนชายเมกาเบอร์ 2 ไซส์เฉลี่ยประมาณ 30-38 บวกลบนะคะ บอกเลยตอนนี้งานกางเกงยีนดีๆ หาค่อนข้างยากนะคะคุณพี่ ใครรีบได้รีบนะคะ